สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิงเล่มันตัวนี้ครับวันนี้ครับ โอ้ยสี แดงซ้ำๆครับพี่น้องครับตัวนี้ครับลำโตยาวๆครับ สูง130ครับสมพอช็อกโกแลตมากครับ วันที่ผสมครับ12เมษายนครับ ได้7 เดือนครับพี่น้องครับ ประกันทอง 100% ครับบ่าวตึงตรวจทองให้แล้วครับ ลูกเพิ่นโตใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าแม่เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ กำลังอ้วนครับอยู่กับบ่าวตึงครับกำลังอ้วนครับ ส่วนใดมีหญ้าหลายๆครับเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับงัวดีอยู่ครับ เงาหางกกหางใหญ่ครับ พี่น้องท่านใดมักงัวลักษณะนี้ครับ เอาไปใส่หญ้าเนี่ยครับพี่น้องครับงัวเลี้ยงง่ายๆครับหนังหนาๆครับ ลำโตยาวๆครับ ลูกสองในท้องครับประมาณนี้ครับบ่สองกับสามครับบ่เกินนี้ครับพี่น้องครับงัวสดดีครับ สมช็อกโกแลตได้7 เดือนแล้วครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ บ่าวตึงเปิดไว้ครับ 26,000ครับพี่น้องครับ งัวเชื่องครับ 26,000ครับ นิสัยดีครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆครับ ไปหางัวทองราคาเบาๆครับพี่น้องครับแนะนำเลยครับตัวนี้ครับ ทองลูกตัวใหญ่แล้วครับ7 เดือนครับ นมซีครับทุกถอนประกันให้ครับ อ้วนขึ้นมานี่โอ้ยครับบ่หน่อยนะครับงัวตัวนี้ครับ ค่าหลักสองครับพี่น้องครับ เอาตื่นแมวครับพี่น้องโอ้ย บ่าวตึงกับตื่นขึ้นกัน <laughs> ตื่นแมวครับพี่น้องครับ 26,000ครับพี่น้องครับก็เป็นพ่อสื่อแห้งครับตัวนี้ครับ งัวทองราคา 26,000ครับ ทองตั้ง7 เดือนครับสมพอช็อกโกแลตมากครับ แดงๆฉ่ำๆครับแดงเม็ดมะขามครับพี่น้องครับ ทอง7 เดือนครับก็พอช็อกโกแลตเลยครับเด้อถ่ายสูง130ครับ สดแห้งครับงัวตัวนี้ครับ 26,000พี่น้องเอ้ย 26,000ครับงัวทองครับ เนื้อหนังก็ดีๆครับตัวนี้ครับลำโตก็ยาวๆครับ ใครสนใจครับ งัวทรงนี่มักขังคอกครับพี่น้องครับ เพิ่นบ่ค่อยมักออกคอกเลยแต่ว่าก็เล่มหญ้าดีครับเล่มหญ้าดีครับ เล่มหญ้าดีนิสัยเชื่องครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับไผมักงัวลักษณะนี้ครับ เล็มหญ้าดีดีครับ งัวหิวครับงัวหิวครับ เจ้านี่เพิ่นมีงัวหลายตัวครับ งัวท้องแต่ก็จ่อยครับมาอยู่กับบ่าวตึงกะเพิ่งจะอ้วนครับ กินแตะห้ำกับฟางครับพี่น้องครับนี่ครับ กินห้ำกับฟางครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้องัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ 26,000เท่านั้นครับพี่น้องครับน่าสนใจครับ โปรโมชั่นครับโปรโมชั่นครับส่งฟรีอีกครับ100 โลครับจัดไปเลยครับพี่น้องครับ กีบเล็บคอเท้างามครับปกติครับ งัวดีครับนิสัยดี เชื่องดีครับเพศดำครับ เงาหางโค่นหางครับ ท้อง7 เดือนก็พอช็อกโกแลตครับ ตรวจท้องให้แล้วครับ ประกันท้อง 100% ครับ พ่อไปเลี้ยงทิมไว้อยู่ครับพี่น้องครับงัว 26,000ครับ งัวดีงัวสดครับ จักหน่อยก็ได้ลูกได้เต้าแล้วครับนี่ครับ โคนหางใหญ่ๆครับ เพศดำๆครับ เล่มยาดีแห้งครับเล่มยาครับ บรรยากาศทางปทุมราชแดดแห้งครับแดดจัดครับเมื่อเช้าหมอกลงแห้งครับ อุ้ยถือแดดเดียมยุบๆพี่น้องครับ อันนี้กินแต่ฟางครับห้ำใส่น้ำครับใส่เกลือน้ำครับ ก็อยากให้เพื่อนได้กินยาน้ำอยู่ครับพี่น้องครับไผมียาครับมีเวลาไปล่ามไปเลี้ยงครับ แนะนำครับ 26,000ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวตึงคงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันอีกคลิปหน้าพุ่นแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม